มันเบิ่งของบาโอนของบาโอสิง,งามคือของเจ้าแก่บ่โอ้แหง,งามไปมเสียโอ้อน,นี่กระลังตักใส่บอกเปันตีตัวนอนเนาะใส่แบบมีตีแบบนี้มันจังว่าท่านใจอ่าต่วนขึ้นห้องบลายเขาก็ใส่แบบนี้เอาแล้วไหวยสำเร็จไหวยใส่ ใส่ปูนเข้มจัวเนาะนี่กะสชุดเท่ห์นี่กะจัวแกบเฮ็ดเบียกภาษาสวยว่าจะได้จัวแกบควเวียฮะคูเวียสำเร็จย,ยอ นี่ยวกกระชิดซากับปูเข้มไปนี่ปูเข้มจูจูจูจมาจูบอลแล้วเนี่ยพวกกระชิกกวนเอาขีป้ปูนออกมาเนาะนี่ขี้ปูนที่เทาขูดออกก็ทอลงนี้สมขอไปเอาหนามเอาเอาทใายเอาเอาหินใส่อีกเน่อยมาเบิง้งผลงานของจัว กระยะอฮึบย,ยอขึ้นมางามบ่โอ้งามของเราเสวยเห็นดิอืม,อ,มอ,อันน้ำมันดำท่ายิกเห็นไห ทีมงานพอเป็ดเห็นเบียกซอยสำเร็จหน่อยได้เขามาเลยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพิ่อนอาถาบุญคนงานของสุเทียเนาะของโอ้ของแายใหญ่กันยังจูบอยู่ ตากไปไูไบเซยยืักสิบบริาทที่เป็นไายซีคมันตัวทัอนไหวไย,ยนีไทยยังปกติยังหอนจูเบ,นบนนนเ,เนาะอ่านตู้นะแม่โอ้เนาะเสียโอ้ตันีสุดเทพมันเบิ่งของบาโอของบาโอสิงหามคือของจ้แก่บอ โอ้โหแหงัมเว้ยกักกักกักงามาาางามงามก่ม <c oughs> อนที่สองก่อนที่สองมาเบิงมาลุ่นมาลุ่นน้ำกันเป็นตาส่งหา่างวะปึ๊บ lạng lạng ngang lạng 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 việc lạng lạng phá lạng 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 2. เรื่องเลยเรื่องง่ามง,ง่ามไปไปโอ้โหนี่ไปก่อนสองก่อนสามเรายังเตะเจ้าอัที่มื่อวันไปนั้นหมาอเต๋อว่านั่งจันเพล่งอยู่นที่เต่าก่อนที่สาม,งมางกงเบาอกกอกใหญ่ใหญ่ปุ๊บอืมไป คายบ่ได้ก็ต้องบ่ตรงปลาเนี้ยงี้วะเขาไม่ยิ่งแต่เขาเลยเหมือนเนาะบ่เห็นบอบ่เห็นหรอบ่จะเทกใส่บอลได้ปะทีน่านะมาเต็มเต็่เปลี่ยว nè đây được đấy được